เราจะไปเร็วมาก คือเรามีคลังคำศัพท์ในระดับหนึ่งใช่ป่ะ พอปีที่ 2 เราไปเรียนพวกไวยากรณ์ มันจะทำให้เราสามารถหยิบคำศัพท์ไปใช้ได้ปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเลย แต่ถ้าเกิดเราเรียนไวยากรณ์ไปด้วยเรียนคำศัพท์ไปด้วยหัวปวด ซึ่งคนทั่วไปหรือโรงเรียนทั่วไปหรือการสอนทั่วไปเขาจะต้องแบบท่องศัพท์แล้วก็เรียนท่องศัพท์แล้วก็เรียนมันก็จะเหนื่อยงอกปะ เซแต่ก็เลยรู้สึกว่าเออให้เวลากับน้องสักปีหนึ่งแต่ถ้าเกิดบางคนแบบ เขาเรียกอะไรนะเซแต่หนูอยากเรียนไวยากรณ์ไปด้วยได้เนาะเพราะปกติเวลาเซแต่แชร์เล่มเนี้ย เอาง่ายๆเล่มเนี้ยที่ทำมาเพื่อจะไปต่อยอดเรื่องไวยากรณ์แต่มันไม่สามารถจับไวยากรณ์ยัดเข้าไปในนี้ได้ เวลาที่เซแต่สอนบางอย่างเซแต่ก็จะสอนไวยากรณ์อยู่ในนี้ด้วยแต่ทุกคนต้องจดแค่นั้นเองอย่างเช่นอ่ะมันจะมีคำคุณศัพท์อี100คำใช่ป่ะเซแต่ก็จะสอนว่าคุณศัพท์อีเราจะสามารถแปลงร่างให้มันเป็นรูปปฏิเสธยังไง นั่นแหละคือไวยากรณ์นั้นเราก็ไปจดในสมุดในเล่มนี้เข้าไป อ่ะมันเปลี่ยนตรงนั้นเป็นตรงนี้นะแค่นี้เราได้แล้วหนึ่งไวยากรณ์ มีคำกริยาในนี้นะ